คุยเรื่องแผนให้ฟังนะสี่ขั้นตอนในการสปอนเซอร์พวกเราใช้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คืออยากให้พวกเรานะคะพยายามแบบทำให้เหมือนเอาให้เหมือนกันนะคะ แต่คำว่าเหมือนในที่นี้หมายความว่าเรามี key concept เขาเรียกอะไรอะเรามีหัวใจ หัวใจคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ที่เหลือนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราแบบสามารถ adapt ได้แล้วแต่สถานการณ์กับคนกับสิ่งแวดล้อมเนาะไหมคะ
อืม
เนาะอ่ะมาทวนสี่ขั้นตอนการสปอนเซอร์กันนิดนึงนะคะจำกันได้อยู่แล้วเนาะ คำว่าสี่ขั้นตอนการสปอนเซอร์หมายความว่า เวลาเราไปคุยกับเพื่อนนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องพอเข้าเรื่องเสร็จพูดเรื่องนี้เสร็จแล้วพูดอะไรต่อโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวช่วยกันตอบแล้วกันนะคะ ว่าหลายท่านนะคะ ได้ร่ำเรียนกันมา พอสมควรแล้วนะคะ ข้อแรกคืออะไรคะ อ่ะเรามาดูกันซิว่าที่กทมกับที่หาดใหญ่เราเรียนเหมือนกันไหม นะคะ
ถามทัศนคติ
หลักสูตรเดียวกันนะคะ
ครับ
เอาง่ายๆนะคะ เอาให้เหมือนใน DTC นะคะ step แรกก็คือคำว่า
เก็บข้อมูลถามทัศนคติ
step ของคำว่าการเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลสองอย่าง เนี่ยเก็บข้อมูลสองอย่างคืออะไรคะ นะคะ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขานะคะเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรากับ
ตัวเขา
เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ได้
เครือข่ายที่พี่หมูบอกว่าถามทัศนคตินั่นแหละ
เครือข่าย
ไม่ว่าเราจะไปกับ upline ไปกับ downline หรือไปเองก่อนจะเข้าเรื่องอ่ะไปหาน้องฟ้าฟ้าเป็นไงบ้างช่วงนี้ขายผักอยู่เออดีไหมเอาแล้วช่วงนี้ผมฝนตกเป็นไงบ้างล่ะอ่ะคุยต่อนะคะยังไม่เฮ้ยฟ้าวันนี้พี่จะมาคุยเรื่องเอมซาให้ฟ้าฟังฟ้าอ่านมานะเอมซาวันนี้เป็นอย่างนี้เนาะก็คือพี่เองเดิมทีอย่างนี้นะเข้าเรื่องนี้อึ้งนึกออกไหมคะ คืออยู่ๆก็ชัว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 นึกออกไหม เพื่อนทำไหมคะเราว่าต่อให้พูดให้ดีให้ตายยังไงเพื่อนทำ
นี้จะไปไว้หน้าทำการ
เพื่อนตกใจยักหลังเลยอะ
เวลาเราเครียด
ไม่มาแล้วรอบหน้า เราต้องแบบใจเย็นๆก่อนเดี๋ยว นะคะเวลาไปกับ downline บางที downline แรกๆสปอนเซอร์ทีแรกๆตื่นเต้นไงเฮ้ยนัดได้เดี๋ยว upline มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจัดเต็มเลยค่ะบนโต๊ะบอกเก็บก่อนน้องเก็บก่อนเขาตกใจใหญ่เลยนะมาปุ๊บพับเก็บก่อนเลยนะคะนั่งคุยหน่อย
ตกใจ คือรับ
เป็นไงบ้างคะน้องปูช่วงนี้อยู่เวรเยอะไหม คุยเออเนี่ยนะโอ้สุดยอดเลยอยู่โรงพยาบาลไหนอ่ะเออแล้วอย่างนี้เป็นไงบ้างคนไข้เออดูเนี่ยโอ้โหเก่งเนาะ ว่าไปเก็บข้อมูลตัวเขาแบบนี้ แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบ ผ่อนคลายกับเราอะนะคะอ่ะสมมตินะคะยกตัวอย่างมาปุ๊บเจอชื่ออะไรคะพี่ ใหม่ใช่ไหมคะเจอพี่ใหม่เนี้ยอ่ะสมมติพี่หมูชวนพี่ใหม่มาเจอหน่อยโอเคอาจจะพูดเก่งมากพี่ใหม่เนี่ยนะวันนี้ไม่ได้พี่ใหม่ไม่ได้พูดสักคำเดียว มาชั่ว1 ชั่วโมงครึ่งจบกลับบ้าน พี่ใหม่อึ้ง คือเราจะไม่มีสิทธิ์ได้ใจเขาเลย ถ้าเราไม่ยอมให้เขาพูดบ้างนึกออกไหมคะก็อ่ะพี่ใหม่เป็นไงบ้างครับอยู่แถวไหนเหรอครับพี่อ่ะประโยค
เอาการบ้านไปใช้ ใช้พูดมัน
basic basic คือก็ไม่ได้คนพูดเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นคนที่สนทนาเก่งม นะคะเขาเรียกว่าโอเคพูดหน้าเวทีเก่งแต่ว่าสนทนาไม่ค่อยเก่งนะเป็นไงบ้างพี่บ้านอยู่ไหนเหรอคะโอ้จริงเหรอรู้จักคนนี้ไหม หาจุดร่วม หาจุดร่วมดูสมมติอยู่กรุงเทพนะสมมติอยู่กรุงเทพนะเชื่อไหมคะว่าไม่ต้องรู้จักกันมาก่อนเลยแต่ถามไปถามมาเฮ้ยน้องอยู่สงขลาเหรอเฮ้ยพี่มาจากหาดใหญ่ เริ่มสนิทกันเลยเชื่อไหมคนนี้จะไว้ใจเราทันทีไอ้อย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าหาจุดร่วม เนี่ยคุยปุ๊บ เฮ้ยน้องจบมอเหรอเนี่ยพี่จบวิทยา น้องรหัสอะไรพี่รหัส45อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้จริงเหรอพี่อ่านสนิทเลยค่ะเนี่ยหาจุดร่วมนะคะคุยกันแล้วก็ถามเครือข่ายอ้าวแล้วพี่ใหม่เคยแบบรู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไหมมีใครเคยมาชวนทำเอ็มซาหรือเปล่าคะแล้วแบบทำไมถึงไม่ได้อะไรก็ว่าไปนะคะถามก็ประมาณ5 นาที 10 นาทีแต่ไม่ใช่ถามแบบซักข้อมูลแบบทะเบียนราษฎร์ใช่ไหม เข้าใจไหมคะ
สำรวจสำมะโนครัว
ประมาณนั้นนะพี่หมูเดิมทีเป็นอบตมาก่อน นะคะก็แบบบ้านอยู่ไหนเอาแล้วซอยอะไร
ลูกกี่คน
ลูกกี่คน
ภรรยากี่คนอ๋อไม่ใช่
พอละเบอร์โทรรองเท้าไหมคะเบอร์รองเท้าได้ละ5 นาทีเสร็จผ่านไปนะคะเราก็เริ่มใช้4 Y ใช่ไหมคะข้อที่2ใช้อะไรคะ
วันเน็ตเวิร์ก
Y เขาเรียกว่า Y I joy ทำไมฉันถึงมาทำเอ็มซากับ
ไอจอย วันเน็ตเวิร์ก
Y Network ตะกี้ที่หมูสอนไปแล้ว2 อันนะคะอันที่3ก็เรื่องของ
วายอินสตา
YM Star นะคะตั้งแต่ทำ M Star วันแรกจนถึงวันนี้นะคะก็ยังยึด4ขั้นตอนอยู่นะเชื่อมากว่า4ขั้นตอนนี้เห็นผลสุดๆเห็นผลสุดชีวิตนะคะแล้วสุดท้ายก็คือคำว่าการขายระบบแล้วก็การแบบเป็นการมานั่งเคลียร์ข้อโต้แย้งละไอ้ที่มันบอกว่ามันจบนะคะหน้าสุดท้ายเนี่ยไอ้อยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ15 นาทีเนี่ยมันจบที่คำว่า Y System ตรงนี้นะคะที่เหลือมานั่งเคลียร์กันมานั่งคุยกันนะคะชวนเขาเข้าระบบนะคะเติมความเชื่อมั่นนะคะเคลียร์ข้อโต้แย้งทุกสิ่งอย่างถามแม้กระทั่งนะคะเราก็ต้องเป็นไงบ้างคะพี่ วันนี้ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้ดูน่าสนใจไหมคะ ถามเชิงบวกน่าสนใจไหมคะ เชื่อไหมพี่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาทำกันอย่างตั้งใจนะสามารถมีได้หลักหมื่นหลักหลายหมื่นแล้วก็หลักแสนได้ในเวลาไม่ถึงปี ดูเหมือนเวอร์นะคะบางคนพอหลักแสนไม่ถึงปี เริ่มแบบไม่มั่นใจดูเหมือนเวอร์นะคะรีบพูดเลยแต่มันเป็นไปได้จริงพี่เปิดหน้าคนสำเร็จให้ดูเห็นไหมคะคนนี้นะอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ4 ขั้นตอนในการสปอนเซอร์บางทีเวลาเราเริ่มมีทีมงานเข้ามานะคะบางคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอน4 Y หรือสอน4ขั้นตอนถ้าถามว่านะคะจะสอน4ขั้นตอนการสปอนเซอร์จะบอกว่าเนื้อหาเวลาเราไปสปอนเซอร์เราใช้4 Y ไง เนาะ get เนาะใช้4 Y Y X Y Y Network Y X แล้วก็ Y System นี่คือ4 Y 4 Y นี้อยู่ใน4ขั้นตอนการสปอนเซอร์แต่ทีนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะโปรดฟังอีกครั้งนะคะเขาบอกว่า ไอ้สี่อย่างเนี่ยคือหัวใจมันแต่เวลาเราไปพูด สถานะ สิ่งแวดล้อม นะคะมีใครไม่เคยเรียน4 Y มาก่อนบ้างขอมือหน่อยได้ไหมคะเผื่อว่าเดี๋ยวแบบมันพูดคร่าวๆบ้างนะคะอะไรบ้างมีไหมคะมีใครไม่เคยทราบ ก่อนนะคะ ดูแผนแล้วใช่ไหมคะท่านนะคะ ก็ แต่พอก็คงพอรู้เข้าใจความหมายมันเนาะพี่เนาะพี่ แม่พี่แอนใช่ไหมคะ ก่อนกล้องหน้าเราก็เลยไม่ได้โชว์เลย
<laughs> เมื่อกี้ก็ไป
มีไหมคะพี่แอน
แชร์ความประทับใจแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใจมากๆเลย
เนาะ หน้าแบบสองข้างเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ข้างด้าน
<laughs> บอก
ข้างด้านเลย
ไปขายของหน้าแววเก้า
แล้วข้างเดียว
หันข้างคุยกับลูกค้าป่ะหันข้างคุยกับลูกค้า
เราให้ท่านไปซื้อ ไม่ไปซื้อ โอเคเมื่อกี้พี่หมูพูดไปหมดแล้วเนาะ นะคะ Y I Joy Y Network Y M Farm นะคะพูดไปแล้ว เดี๋ยวเราพูดแผนให้ฟัง โอเคไหมนะคะจะได้ประหยัดเวลาก่อนที่จะมาเป็นแผนนะ พอพูดเก็บข้อมูลเสร็จนะคะคุยกับเขาไป Why I Join คือการที่บอกว่าเราเข้ามาทำได้ยังไงถูกไหมคะแล้วเวลาบอกว่าเราเข้ามาทำได้ยังไงเนี่ย เวลาเล่า Why I Join นะคะบางทีที่เราเคยเจอคือ downline จะชอบเล่าเรื่องตัวเอง เยอะเกินไป ก็มีเหมือนกัน นะคือเนี่ยวันก่อน ลูกวันเองนะคะที่เข้ามาทำเอ็มไซเนี่ยจะชอบเล่าวันก่อนเขาให้เขาสปอนเซอร์แล้วว่าให้เขาพูด Why Join ไง เนี่ยนะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อนวลนะรู้จักกันตั้งแต่นู่นแหละสมัยมัธยมเลยแล้วก็เนี่ยไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะแล้วก็อยู่ๆนะโหแบบเขาก็ไปเรียนมอจบมอเราก็ได้ยินข่าวว่าเขาไปเป็นครู คือไม่ได้เกี่ยวกับสปอนเซอร์เลยไม่ต้องพูดก็ได้ นะคะแล้วแถมอีกนะคะเนี่ยนะแล้วจนกระทั่งเนี่ยเขาก็ขึ้นไปเป็นเอ็มเราก็ไม่ได้รู้หรอกแล้วก็มีอยู่วันนึงเนี่ยมีเพื่อนเอาซีดีมาให้เราดูแล้วเราก็เห็นรูปเขาในซีดีตอนนั้นนะตอนที่เพื่อนให้ซีดีมาเนี่ยตอนแรกเราก็กะว่าจะเอาซีดีใส่ดูแล้วแหละแต่วันนั้นพอเอาซีดีไปใส่เนี่ยเราก็ไปนั่งซักผ้า คือมันไม่จำเป็นนะคะคือเล่าละเอียดมาก